ต่อมางวดที่แล้วนะคะ16 ธันวาคมนะคะ2ตัวหน้าลงทุนนะคะให้เข้า35นะคะแต่เป็นเลขเขาเรียกว่ารางวัลที่1นะคะรางวัลที่1ไม่ใช่2ตัวท้ายเรามาดูการสำหรับงวดนี้ นะคะสำหรับงวดนี้นะคะตัวเลขที่จะซื้อนะคะในตัวนี้ดอกจันให้เลยนะคะงวดนี้ใครเล่นหวยไม่มีตัวนี้ไม่ได้จะต้องมีตัวนี้เท่านั้นจะต้องมีตัวนี้เท่านั้นนะคะใครที่ดูอยู่ตัวสุดท้ายอยากให้เป็นเลขอะไรพิมพ์เข้ามาอาจารย์ขอตัวสุดท้ายและฝากไว้กันสักนิดหนึ่งนะคะฝากไว้กันสักนิดหนึ่งไลน์บูชามา ใครเป็นคนขอเรื่องอะไรและเลขอะไรเป็นตัวเด่นนะอ่ะตัวสุดท้ายอย่าเพิ่งไปไหนไปขอพรกันนะคะตัวสุดท้ายได้แก่เลขนี้ค่ะ เอาละถึงไม่มีกระดิ่งนะคะแต่ให้รู้จากใจเลยว่าเลขนี้เป็นเลขที่เด่นมากๆงวดนี้อาจารย์เทเลขเด่นไปที่เลข1เลข9เลข5 3ตัวนี้อาจารย์เทคะแนนให้มาก195 159อาจารย์ก็ อัดทั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้ายเน้นเยอะเลย นะคะ159 9 1 5 5 1 9 1 5 9 1 9 5เน้นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้เห็นเลขแล้วชอบตัวไหนเน้นตัวนั้นหรือจะให้อาจารย์หยิบกบชัยโยให้สักหนึ่งชุดก็ได้หรือหยิบลอตเตอรี่ที่วัดจุฬามณีให้ก็ได้แต่ลอตเตอรี่ที่นี่มีจำกัดอาจารย์มีเพียง15ใบเท่านั้นนะคะ15ใบเท่านั้นและอาจารย์เลือกแผงที่เขามาถูกรางวัลที่1งวดที่แล้ว30ล้านด้วยนะคะแต่ว่าก็มารอดูว่างวดนี้จะถูกอีกไหม30ล้านเป็นปรากฏการณ์นะคะวันนี้คนเยอะเพราะเขาถูกหวยกัน30ล้านเขามากันเยอะมากๆนะคะอ่ะเราพร้อมหรือยังที่จะไปขอพร บารมีเสด็จพ่อองค์ท้าวเวสสุวรรณณวัดจุฬามณีแห่งนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะตอนนี้นะคะอาจารย์ส้มอยู่ที่วัดจุฬามณีค่ะวันนี้ ปิยตังสุตวาอิติปิโสภควาโยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขับพันตาพัทภูริโตเวสะพุสะพุทธังอรหัง พุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะคะก็มองได้2เลขนะ เขาบอกว่า16นะคะ16ได้มาแล้ว นะคะ2ตัว16นะคะก็สวยนะ สวยนะ16นะคะ ก็จะได้ นี่เลยนะคะ16ก็ระหว่างนี้อาจารย์ก็จะทำบุญขอพรให้ลูกศิษย์นะคะ อันนี้ก็จะจุดให้ลูกศิษย์นะคะจุดให้ลูกศิษย์ นะให้ไปจุด เลขคี่เป็นยังไงอาจารย์ฟันเลขคี่13579มาแน่นอน 100% ปรากฏว่ามา2ตัวก็คือ5335นั่นเองนะคะแล้วก็ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ นะคะตามกันต่อสำหรับเลขคี่13579เรามาดูกันว่าถ้า59เนี่ยเจ้ามืออั้นเรารู้อยู่แล้วหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะตอนนี้นะคะใครที่ตามได้ก็อย่าลืมนะครั้งนี้ก็เป็นโอกาส ที่จะนำพาทุกคนเป็นเส้นทางนะนำพาทุกคนแต่ถ้าเลขธูป โชว์59จริงๆนะคะตรงนี้เลยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะตั้งใจนะคะตั้งใจให้ดีๆนะคะเพราะว่าวันนี้ วันนี้นะคะวันนี้นะ นะคะตอนนี้นะคะ ลุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะลุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ลุ้นกันให้ดีๆเขาเชื่อว่าใครที่เอากระเป๋ามาวนตรงกระบองเขาเรียกว่าศาสตราวุธท้าวเวสสุวรรณนี้จะมีความโชคดี แต่ต้องวน3แต่ต้องวนนะวนแค่3รอบเท่านั้นนะคะวนแค่3รอบเท่านั้น ใครที่สั่งบูชากระเป๋าแม่นางกวักดูดทรัพย์นะคะฝากอาจารย์มาวนที่กระบองท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีได้กระเป๋าเนี่ย นะคะใบละ 1,799 บาทนะคะ 1,799 บาท นะคะแต่ถ้าใครซื้อแล้วเนี่ยบอกอาจารย์ว่าให้อาจารย์มาวนกระบอง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีก่อนนะคะถึงจะให้ส่งกลับไปให้ที่บ้านก็คือให้มีความขลังให้มีความศักดิ์สิทธิ์ให้มีฤทธานุภาพให้มีความวิเศษให้มีความเชื่อว่าองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองผ่านกระบองวนของท่านมาแล้วณวัดจุฬามณีแห่งนี้ก็สามารถที่จะสั่งกระเป๋าได้1ใบ นะคะฝากอาจารย์วนรอบกระบองของท่านนี่คือองค์ที่มีฤทธานุภาพมีอิทธิฤทธิ์สูงมากนะคะเพราะจุดนี้นะคะจุดนี้ที่อาจารย์ยืนเป็นจุดที่คนที่ถูกรางวัลที่1เขามาของวดที่แล้วนะ235นะคะจุดนี้องค์นี้องค์นี้เลยนะคะมาขอถ้ามาขอองค์นี้เลยนะแล้วก็มาวนกระเป๋า3รอบนะคะคนสมุทรสงครามนี่เองนะ ซึ่งใกล้ๆมากๆนะคะแถวนี้นอกจากวัดจุฬามณีนะคะถ้าให้แนะนำก็สามารถที่จะเข้าไปสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมได้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยจะเน้นการค้าการขายใครที่เปิดร้านค้าเปิดกิจการห้างร้านนะคะมาขอหรือแม้กระทั่งใครที่อยากจะได้ลูก หลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยเน้นขอลูกเลยนะคะเน้นขอลูก ใครอยากจะขอลูกใครอยากจะขอด้านสุขภาพ จะมาขอที่หลวงพ่อบ้านแหลม แต่ถ้าใครเลยมานิดนึงนะคะมาเลยมาแถวอัมพวาจะขอเกี่ยวกับโชคลาภขอเกี่ยวกับทรัพย์นะคะขอกับเรื่องเกี่ยวกับอำนาจนะคะหรือขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสะเดาะเคราะห์ภัยเนี่ยมาขอองค์ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณณวัดจุฬามณีนะคะเราเห็นเลขกันแล้วนะคะงวดนี้นะคะ588ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านหรือจะบวก1ลบ1ก็สามารถทำได้จะเป็น587 589ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลอตเตอรี่กันนะคะว่างวดนี้อาจารย์จะเน้นเลขอะไรไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอาจารย์ก็มาอยู่ที่แผงลอตเตอรี่กันนะคะให้สมกับชื่อรายการแผงแตกกันเลยนะคะรายการแผงแตกประจำงวดวันที่30ธันวาคมนี้นะคะอาจารย์ก็จะพามาเน้นลอตเตอรี่ให้เรามาหากันนะคะว่าแผงไหนจะโดนใจจะมีเลขได้ที่มีโอกาสถูกรางวัลนะคะเรามาดูแผงแรกกันเลยว่าจะมีตัวเลขที่อาจารย์เก่งไว้หรือไม่นะคะมีทั้งชุด2ใบนะคะตอนนี้จะเป็นชุด2ใบนะคะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นชุด2ใบกันเยอะเหลือเกินนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะจุดธูปนะเพราะฉะนั้นเก่งกันไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับ58นะ ทางนี้นะคะบอกว่าเขามีผีน้อยนะคะแต่ถ้าใครอยากได้กบชัยโยนะคะพิมพ์คำว่ากบชัยโยเข้ามาเลยนะ เรามาดูกันนะคะตอนนี้นะคะเลขฝั่งนี้จะเป็นเลขเบิ้ล นะคะฝั่งนี้จะเป็นเลขเบิ้ลนะงวดที่แล้วนี่864เป็นเลขเก่งเหมือนกันนะคะ864นะคะแล้วก็8998ยังไม่ออกนะคะนี่89นะคะ289เป็นเลขที่สวยเหมือนกันนะ ชุดเท่าไหร่คะ2ใบ
คู่ละ440ครับสองชุด
ใบละ220
ใบละชุดละ220จ้ะ
ใบละ 220อ๋อใบละ110โอเค
ใบละ110
โอเค
ต้องไปคู่จ้ะ
นะคะก็ตอนนี้นะคะอาจารย์ก็จะเน้นให้นะเอาแผงละใบละกันนะคะไว้ดูไว้เป็นแนวทางราคาเท่ากันไหมคะสองฝั่ง คนละราคาเนาะรวมกันได้เนาะ นะคะก็เดี๋ยวของวดนี้นะคะขอลุ้นทิ้งท้ายปีกันเลยละกันนะคะทิ้งท้ายปีกันเลยตังอยู่ในเนี้ย ตังเดี๋ยวค่อยจ่ายทีเดียวนะ อยู่ในนะคะทิ้งท้ายปีนะคะงวดนี้ก็เก่งกันไปก่อนเลยนะคะเลขนะเดือนธันวานะ05ก็ตามกันสักหน่อยนะตามกันสักหน่อยนะคะสำหรับ0550นะคะอยากจะให้เก่งแล้วก็ตามกันด้วยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเลือกมาเลยแผงละ2ใบนะคะอุดหนุนกันคนละ2ชุดกันเลยนะคะใบละ110เนาะ
ครับครับสองชุด 440
นะคะก็จะเป็นเลข ก็จะเป็นเลข505นะคะแล้วก็0550นะ0550นะคะ
ที่แล้วแถบไหนครับพี่
แต่ถ้ามี05ใครอยากได้05ก็ตามได้อันนี้50เนาะ
ขึ้นมาขอพร
อันนี้50นะคะแล้วก็ตัวนี้ตามกันต่อนะสำหรับ
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบไง สองใบ ครับ
มันติดกันอ่ะพี่
ครับมันต้องไปคู่อะครับ
อ๋อต้องไปคู่
เอาเนาะ
ต้องไปคู่เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งมันเป็นต้องไปคู่กันนะคะอันนี้64อันนี้ 65อ๋อ110ไปละ110พศเก่าพศใหม่นะคะต้องไปคู่กัน
65พศเก่าพศใหม่
นะเป็นชุด4ใบ เขาบอกว่าเป็นชุด4ใบ นะคะเป็นชุด4ใบอันนี้ไปคู่กันอันนี้ก็ต้องไปคู่กันใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องไปคู่กัน นะอ่ะงั้นอาจารย์เลือกเป็นชุดนี้ละกันนะคะ
ครับ
นะคะ อันนี้ของฝากพี่ไว้ก่อนนะนะคะให้ลูกศิษย์ได้ดูนะคะผ่านไลฟ์สดนี้นะคะก็มี5089นะคะแต่อันนี้เป็นเลขไปคู่กันเนาะ โอเคแยกไว้นะคะ ค่ะอันนี้นะคะมาดูแผงต่อไปกันเลยนะคะแผงต่อไปนะคะสำหรับใครที่ดูงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วนะ ถูกหรือเปล่านะคะงวดที่แล้วถูกหรือเปล่านะคะเท่าที่ดูตอนนี้นะคะที่แผงยังไม่มีเลขในใจแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือ90ก็เยอะเหมือนกันนะคะ90ก็เยอะเหมือนกันนะอ่ะแต่ว่า เลขเมื่อกี้นะบอกว่า58เดี๋ยวเราไปตามหา58กันเลยค่ะ เรามาตามหากันนะคะว่า งวดนี้นะคะ เมื่อกี้เลขธูปนะเลขธูปแล้วจะได้เลขอะไรนะคะเลขธูปเราจะได้เลขอะไรมี98นะ598นี่ก็สวยนะคะ598ก็สวยเหมือนกันเป็นชุด4ใบนะเป็นชุด4ใบนะคะ แล้วก็จะมีเหลือนี่จะเป็นเลขเบิ้ล นะคะ6446นะคะ6446ที่เหลือก็จะเป็นเลขเบิ้ลเดี๋ยวจ่ายทีเดียว โอเคนะคะ6446เดี๋ยวจดไว้หน่อยนะ6446นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้องขายคู่กับ00ด้วยนะต้องขายคู่กันนะคะบังคับขายคู่เลย นะคะก็อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะว่าเขาจับคู่กับ00นะคะเขาจับคู่กับ00นะคะแต่ว่านี่ตัวนี้นะคะที่หลายคนกันตามหากันเลยนะคะชุดนี้ ก็นี่เลยนะคะ97นะคะ9795นะคะ ก็สำหรับ9795นี่ก็จะเป็นตัวเลขที่เก่งไว้เลยนะคะ อาจารย์ดึงไว้เลยนะคะเพราะว่าเก่ง เนี่ยค่ะ9559นะคะ9559นี่คือเลขที่เจ้ามืออั้นไม่รับนะคะ เจ้ามือไม่รับนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เลย65นะคะ70นะคะ6570นะคะก็จะเป็น ชุดนี้นะคะ9559นะคะ9765นะคะ9765นะคะก็จะเป็น ชุด4ใบ ชุด4ใบค่ะ นะคะก็นี่เลย9559นะคะ6570ก็เน้นเหมือนกันเลขมงคลเหมือนกันนะคะอ่ะฝากแม่ค้าไว้นะคะเดี๋ยวมาจ่ายเงินนะขอเดินดู58กันสักนิดหนึ่ง นะคะ ตอนนี้นะคะเราหากันยังไม่ได้เลยแต่ถ้าใครหาได้ก็ซื้อได้ นะคะเดี๋ยวเราข้ามกันก่อนสักนิดนึงนะคะ นะคะงวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วนะคะหวยออก8338นะคะข้างล่างนะคะ82ก็ออกไปแล้วงวดนี้ เรามาลุ้นกันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เลขเด่นก็ยังเป็น9อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอาจารย์ขอซื้อเป็นชุดนี้เลยละกันสำหรับแผงนี้นะคะ นะคะสำหรับแผงนี้นะคะอาจารย์เน้นเป็นนี่เลยนะคะ6996นะคะ6996แล้วก็ชุดนี้นะคะใบละ110เนาะ นะคะแล้วก็505กับ646โอ้โหสวยมากนะคะก็ใครที่อยากได้เน้น6996นะ6446นะคะหรือ05 0405นี่เลยนะเป็นเลขเก่ง แล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะคะสำหรับ58หาไม่ได้แต่ว่าเรามาลุ้นกบชัยโยว่ากบชัยโยจะมี58หรือไม่นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะที่ไลฟ์ต่อไปกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมไปซื้อชุดที่อาจารย์เน้นให้นะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะเน้นตัวนี้เลยนี่แถวนี้นะคะ646นะคะ9 9ก็มา96 97 97ไม่มีนะพี่
ครับผม
97ไม่มีนะคะ ใครอยากได้ก็ตามกันเข้ามา ตามกันเข้ามางวดที่แล้วออก097แต่เป็นเลขหน้านะ เลขหน้า097นะคะ ใครที่เก่ง97หรือใครที่เก่ง64ก็ไปดูเลขหน้าไว้ด้วยนะ นี่ดู79นี่79นี่ไง
เจ็ดเจ้าหมด
เอานี้ชุดหนึ่งเนี่ย นะคะเราก็เก่งเลขหน้าไว้ด้วยเวลาเราซื้อเลขนะคะเราก็ต้องเก่งเลขหน้าไว้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะคะ โอเคอ่ะทิ้งท้ายไว้เลยนะคะอยากได้ชุดสวยๆแบบนี้ก็เอาลอตเตอรี่ไปขอ บารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะคะก็จะได้มีโอกาสได้ลุ้นโชคลุ้นรวยลุ้นล้าน12ล้านกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ไลน์นะคะและไลฟ์ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน โชคดีรวยๆเฮงๆปังๆ12ล้านนะคะ